สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งจากการแข่งขัน Union Arena Shop Battle นะครับผม อาทิตย์นี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างน้องฟ้าหรือฟารุฮาโตะนะครับผมกับ deck Geass เขียวนะครับที่เป็นมาตลอดกาลปะทะกับน้องปอนนะครับผมกับซอสอาร์สีฟ้านะครับผม สายคิโตะอาซึนะนะครับผม มาดูกันว่าความไวของหน้าดาบดำปะทะกับหุ่นเขียวและสล็อตใครจะเป็นฝ่ายได้ชัยไปนะครับผมไปดูกันเลยครับ นะครับผม set up live กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เป็นฝ่ายของปอนเริ่มก่อนครับผมลงเป็นอาซึนะครับผม แล้วก็ผ่าน turn ไป ตาของน้องฟ้านะครับผมตอนนี้ คิดอยู่ว่าไปใครดีและวางเป็น2ตัวครับเข้าสู่ผ่านเลยครับผม บอลมาเป็นคิโตะอาซึนะผ่านเลยครับผม เดี๋ยววางอะไรกันอย่างรวดเร็วนะฮะ อาดาลี่ครับจวดทิ้งฮะ ทิ้งอาเนียไปนะฮะ ดังนั้น final ครับผม อุ้ยแล้วก็โจดึงครับ ดังนั้นไปเลยเหรอ rate คูณ6ครับแรงมากฮะจังหวะนี้เอาไปก่อน2 damage ฮะ special ยิงทิ้งไปครับผม แล้วผ่านเลยครับผมของคูณ6นะครับถ้าถูกทำลายนะครับไปเอา side area นะฮะก็จะเอาคนขับหรือว่าร่างไส้ขึ้นมือได้นะฮะ คิโตะครับผมดันอาสนะขึ้นไปฮะ ลงอาสนะ41 final ครับผม ลงอาสนะอีกใบหนึ่งครับผม และลงอาสนะอีกใบหนึ่งฮะ มาเป็นตัวเปล่าแล้วฮะเป็นเทคนิคของการเล่นตัวเปล่านะฮะ และ rate เป็นโคเนเลียไปฮะ เปิด5หา2 1ลง และเลือกเป็นเซซิลนะครับผม อัน ลงอุซาคุส4 1 2จี้ไปนะฮะ แล้วก็ special ยิงอาสนะไปครับผมแล้ว 4,000 ตีบล็อกไป1ทีครับผ่านเลยฮะโอ้โหเล่นเนี่ยดูเดือนจริงฮะ ใจหนึ่ง มีการแตกการเล่นๆนะฮะแล้วก็ลงเป็นคิริโตะที่เป็น 2G ครับ 2G Active นะฮะ rate คิริโตะ51ไปครับ จากนั้นตีเลยฮะ เข้าไปถึง life ไปหุ่น8ครับผมเหยียบหน้าแน่นอน เรียบร้อยครับไม่สลับเลนฮะจังหวะนี้และแถมยืน 5,000 อีกต่างหาก แต่เหมือนจะไม่ยิงคิริโตะหรอหรือยังไง ยิงเป็นอาสนะไปฮะให้เขาสลับลายเล่นได้แต่เขาไม่ได้ตีต่อแล้วฮะ แล้วจุด special ด้วยนะฮะ สุดยอดจริงครับผู้เล่นพรสวรรค์จริงคนนี้ กระซ้ำลูกหุ่นลบครับผมเปิดประตูของกองกัด5ใบ หา character หนึ่งใบขึ้นมือครับผมแต่ถ้าหาเป็นหุ่นจะเด้ง AP ขึ้นมาครับเลือกเป็นทูซาคุ 3-1 ฮะ จีกับมัน8นะครับผมลงโจนหนึ่งฮะ แต่มันจะไม่มีหุ่น8อีกไปฮะ จังหวะนี้ special ทิ้งมาเลยไหมหรือยังไง ลงเป็นอาเนียครับโจทิ้งไป ทิ้งเป็นคุณเซซิลครับผม ไปครับแต่ไม่ damage ใน impact ครับ อาสนะแล้วก็คิโตะบอร์ดครับผมเหลืออาสนะได้ครับผม 4,000 ตีครับยังเข้าอยู่ฮะแล้วก็ color trigger ครับเอาอันเดขึ้นมือไปฮะ เอาคิโตะขึ้นหน้ามาฮะลง ยุยครับโจทิ้งฮะ แล้วก็ final นะครับผม ลงคิโตะ 5-1 เป็นคิโตะ 3-1 ขออภัยฮะแต่เปลี่ยนมันจะเปลี่ยนใจฮะ ไหลก็ตามนะครับจังหวะนี้แต่ว่าบอร์ดเริ่มกลับมาเล่นได้นะครับเพราะต้องการ บอร์ดที่มีอังอัสนาคิโตะครับลงไป 3-1 นะฮะ จากนั้นใช้ skill ของคิริโตะนะครับสลับลายอาซาขึ้นมาครับผม จากนั้นคิริโตะตี 4,000 นะครับหุ่น8บล็อกครับจบการต่อสู้สลับเลตีครับคนนี้จวน1มี impact ฮะ และเอาคุซาคุขึ้นมือครับ 4,000 ตีครับ ยังเข้าอยู่ครับโคเรียขึ้นมือครับ และอาสนะอีกใบหนึ่งฮะยังเข้าอยู่ครับผมนะรีบมี trigger ครับ1บล็อก1 life แน่นอนจังหวะนี้โคเรียครับผมจังหวะนี้ฮะ เห็นคือต้องการหุ่นแปดนะอานุซาคุขึ้นไปครับผม อานานารีขึ้นไปฮะ จังหวะนี้ ตัวหนึ่งครับ ได้หุ่น6นะฮะ special ยิงอัศนะทิ้งไปฮะเลนหุ่น6ครับผม หุ่น8ตีครับแต่ไม่ต้องเป็นทีแพ้ครับ จังหวะนี้เราจะต้องการเลาะบอร์ดครับผม นะเช็ค final แล้วฮะว่าเหลืออยู่กี่ใบนะฮะ หรือว่าจะปล่อยเข้าวัดดวงเหรอครับ จังหวะนี้นะฮะกำลังลังเลอยู่นะครับเพราะวันนี้มีผล ถึง แพ้ชนะได้เลยครับผมเลยต้อง ใช้ความคิดนิดนึง ยังไงดี เหมือนยังไม่เลือกบล็อกฮะกำลังคิดอยู่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดบล็อกอันนี้ไปอันนี้บล็อกต่อทำยังไงต่อนะฮะ เลือกบล็อกไปฮะ อิมแพคผมคีตกห้าเอาขึ้นมือฮะ และอันนี้ตายอยู่ดีครับผมเกมจบชัยชนะของน้องฟ้าไปนะครับผม
ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเรื่องของการ์ดเกมนะครับก็สามารถแวะมาที่ร้านของเรานะครับร้าน Shin Cafe ครับตั้งอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษตรบัณฑิตร่มเกล้านะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เปิด 9 โมงเช้าปิด 3 ทุ่มนะครับผมนอกจากการ์ดเกมนะครับก็จะมีเรื่องของบอร์ดเกมแล้วก็อาหารเครื่องดื่มให้บริการทุกท่านแบบครบวงจรเลยนะครับทุกท่านในวิดีโอนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพวกผม Shin Cafe ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ